วัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ปั้นไอดีสายฟรีเป็น EP ที่ 12 แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับผมก็ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ แต่ว่าเหมือนว่าเกมจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีเวนต์นะครับผมของสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับ เป็น หอสมุดลึกลับนะครับ น่าจะเปิดทั้งอาทิตย์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองไป ดูในกิจกรรมมันก่อนเลยละกันนะครับผม กิจกรรมกำหนดการครับ อยู่ไหนเอ่ย หอสมุดลึกลับ อันนี้ธาตุไฟครับ หอสมุดลึกลับใช่ครับ เปิดทั้งอาทิตย์นะครับ ถ้าใครขาดวัสดุทำ9ดาวก็สามารถไปเล่นกันได้นะ ซึ่งผมเล่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้องฟาร์มเวลไอดีนี้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็ ภารกิจครับผม ID นี้ผมเหลือ PVP ไว้นะ เพราะว่าจะมา PVP ในคลิปนะครับผม โอเคก็ก่อนจะไป PVP กันนะครับ ก็มาเหมือนเดิมนะครับ กระดานหมุนนะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ผมเห็นน่าจะเป็นตั๋ว 11 ปีนะครับ ในกล่องของขวัญผมรับหรือยังอะ กล่องของขวัญนะครับ โอเคก็เป็นตั๋ว 11 ปีนะครับผมแล้วเราก็จะไปสุ่มกันนะ ซึ่งในวันนี้นะครับ ID ผมเปิดออก ID นึงเลยนะตั๋ว 11 ปีนะครับ น่าจะเป็น ID 9 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดูแป๊บนะครับ สะสม ต้องกดเข้าไปดูในสะสมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ID นี้มันจะออกให้ผมหรือเปล่านะครับ ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ Ranger ท่าแสง นี่นะครับผมก็เพิ่งเปิดออกในวันนี้ไปนะ แต่ว่าช่วงเวลามันก็ห่างกันพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมา ดูกันนะครับว่าบาวอัศวินจะออกมาให้ผมหรือเปล่า แต่ถ้าออกมาผมก็ อาจจะปั้น max นะครับ แต่ว่าหลังจาก ปั้นเจ้าตัวบราวช้างนะครับผมบราวนักรบนั่นเองนะ 5 6 7 8 9 10 ครับผมเรียบร้อย ก็เคลียร์กันตาม step นะครับผมมันก็ สำหรับใครที่ต้องการแร่นะครับ ก็สามารถเอาไปย่อยได้นะ แต่ว่าผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อ เอาไปตีบวกรับ5 ruby นั่นเองนะ อ้าวแร่สีม่วงครับผมมาลุ้นกันว่าจะเป็นกบดำ4ตัวให้ผมเล่นหรือเปล่า โอ้โหเกลือนะครับโอเคไป PVP กันดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ <laughs> อยู่ที่ เงิน1นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะ ไหวหรือเปล่านะครับ ทีมนี้เป็นบาวร็อกนะ ใส่เกียร์อย่างนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไหวนะ แต่ว่าเกียร์เขาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ บาวช้างเกียร์สุดด้วยนะ รองเท้าใส่ออฟเป็นความเร็วการโจมตีไม่คุ้มนะครับ โอเคก็มาเล่นกันดีกว่าเลยนะละกันนะครับผมสำหรับตานี้นะ กิลวอลผม โอเคก็ เดี๋ยวค่อยแลกกบชมพูไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับสำหรับเดือนนี้ ไปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ PVP รอบแรก ซึ่งผมลืมเปลี่ยนทีมด้วยนะ เอาเป็นทีมการบินมานะครับ โอเคเขามีตัวบินหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหมไม่มีก็ไม่ปล่อยนะครับ เปลืองแร่นะ ปล่อย Ranger มาเลยครับ ซึ่ง เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเดือนหน้าจะมี damage ไม้เจ๋งๆหรือว่าจะเป็นพลังไม้เจ๋งๆมาหรือเปล่านะครับ ถ้า มาก็อาจจะโยกเกียร์มาซิลนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้แร่มันค่อนข้างที่จะเยอะไปนะ โอเค ไมกี้ครับไม่อยู่นะครับ กระโดดไปขวางแนวหลังนะ แล้วก็ให้แนวหน้าจัดการกันเองนะครับ โอเค ปล่อย Ranger มาเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมติดปัญหา ID ผมเนี่ยติดปัญหาการปล่อย Ranger นะครับ เพราะว่า แร่รีไม่ทันตัวนะครับ เพราะว่าแบบแร่มันค่อนข้างที่จะแบกประมาณนึงเลยนะ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับสำหรับตาแรกนะ หรือว่าผมจะลองปรับเกียร์ดูดีอะ อุปกรณ์นะครับ เจ้าตัว ไลออสผม28เลยเหรอ มันก็ได้แหละนะครับ ใช้รูบี้ไปเลยนะ ไอดีนี้ผม Quest 7 Day ผมไม่น่าจะได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันเป็น ID ดองนะ ID นี้ ถ้า อุ้ยอีก 30 เหรียญก็จะได้ตั๋วกาชานะ เดี๋ยวค่อยไปกดรับใน ไลน์ทางการนะครับ เพื่อรับตั๋วกาชา5ใบนะ ก็จะมีทั้งหมด ประมาณ 142 นะครับ โอเคพี่กันต่อแล้วกันนะครับ อีก 4 ตานะ อ้าวเอาผมถอดเกียร์ทิ้งไว้อยู่ <laughs> ผมลืมครับ ไปใส่เกียร์ก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนมาดูกันว่าจากแรก900นะครับ จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ของไลออสมันจะอยู่ที่ประมาณ 600 นะครับ ตอนแรกนะ ปรับเข้าไปครับ เหลือ 700 โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้แย่มากนะ อย่างน้อยไลออสผมก็ลดได้2จุดแล้วนะครับ ทีมนี้ตึงไปครับ ไม่เล่นนะ โอเค ทีมนี้มีตัวบิน แต่ว่าเป็นตัวบินกระหลงปงนะครับ เป็นลีโอนาร์ดซึ่งก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ โอเค มาซิลแร่เหลือ 700 นะครับ ส่วนเจ้าตัวไลออสดูไม่ทันนะครับ เหลือ 500 ก็ได้แหละนะครับ มันก็จะได้เฉลี่ยกันประมาณนึงนะ จะได้ไม่ต้องปล่อยตัวอืดสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ไม่น่าจะยากเย็นมากนะครับ ถ้าไม่โดนเจ้าตัว บอสมืดนะครับ เป่ากระเด็นก่อนนะ แต่ก็น่าจะจบได้อย่างไม่ยากเย็นแหละ แต่ว่าเขามีเจ้าตัวโคนี่คุณหนูนะครับค้ำอยู่นะ เป็นอมตะ7 วินะครับ เรียบร้อยครับสำหรับทีมนี้ ก็ไม่ยากเย็นมากนะครับ ทีมต่อไปครับสำหรับทีมต่อไป โอเคครับ ถ้าเล่นชนะหมดอาจจะขึ้น ทอง3ได้นะ แต่ว่าต้องบวกตาละ50เลยนะครับ แต่ก็คงไม่ได้หรอกนะ โอเคครับทีมต่อมาเป็นลูเดียสนะครับ9ดาว แต่ว่าเกียร์ค่อนข้างที่จะ ถ้าถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะครับมันก็ใส่ได้แหละแต่ว่าผมจะซัดเลยแล้วกันนะ ไปกันเลยครับผมสำหรับรอบที่3นะครับ ไปกันเลย ก็ อย่างน้อยการที่ผมทำคลิปผมก็น่าจะได้เล่น PVP เยอะขึ้นนะปกติผมจะปล่อยตั้งรับแล้วก็เล่นแค่ quest รายวันแค่นั้นเลยนะครับ โอเค ไปกันครับ สำหรับผมเจ้าตัวบาวมายากลมันยังเก่งอยู่นะแต่ติดที่ว่ามันโดน nerf จนไม่รู้จะ nerf ยังไงแล้วนะครับ แล้วก็มันเป็นตัวที่เข้ามาใหม่ๆมันโดนสถานะ skill ง่ายอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ แต่ว่ามันอึดนะครับอึดจริงตัวนี้ยอมรับเลย โอเคครับแต่ว่าตอนนี้ผมเนี่ยเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าลูเดียสเขามีเกียร์โดนนะครับ ยัดป้อมไปเลยละกันขีปนาวุธครับตูม โอเคยัดหน้าป้อมแล้วนะครับผมตอนนี้เขาพัดกลับไม่เป็นไรครับ อุ้ยแต่ว่า โอ้ยอุ้ย เกือบนะครับโอเคน่าจะไหวแล้วนะตอนนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ทีมผมตอนนี้ไอดีนี้ทีมผมขาด damage ไฟกับ damage น้ำนะครับใช่ตัวชนน้ำ2ตัวละ แล้วก็ damage ไม้2ตัวนะครับเป็นโทชิโร่กับมาซิล ซึ่งถ้าได้มาก็คงจะต้องปลดดาวินชีหรือไม่ก็แซลลี่เด็กอนุบาลออกแล้วนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าตัว reset ยังไม่น่าจะมาเร็วๆนี้นะ ใช่เพราะว่ามันเพิ่งมาตอนปลายปีที่แล้วเองนะครับเป็นเจ้าตัวคางูรันเองนะ เรียบร้อยครับจบไปที่เรียบร้อยสำหรับทีมนี้นะครับ ก็ เกือบซวยนะครับ ไปกันต่อครับในรอบต่อไปนะครับ2รอบท้ายหรือว่ารอบสุดท้ายแหละ2รอบท้ายแหละใช่ครับ มาครับผมสำหรับรอบนี้โอ้9ดาวลืมเลยนะครับผมไม่เล่นนะ ทีมนี้นะครับเป็นตัวบิน แต่ว่าเขาไม่มีตัวชนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะซัดเลยนะซึ่งผมรู้นะครับว่าทีมไหนที่แบบ ตัวชนไม่แข็งมากหรือว่า ไม่มีตัวชนเนี่ยมันเล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับ สำหรับผมนะ โอเค เพราะว่ามันมี ID หนึ่งนะครับผมก็ ID เกลือแห่งปีของผมนะครับผมมันตัวชนมันมีแค่นาฬิกาปู่นะ มันก็เลยแบบ เล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับตัวชนไม่แบบ ไม่ใช่แบบคุณกินเนี่ยผมคิดว่ามันยังเรียกว่าตัวชนแบบถึกๆไม่ได้นะครับ โอเคแซลลี่เราก็กันป้อมได้ดีมากนะครับ นี่นะครับผมถ้าใครไม่มีตัวชนมันก็จะ โดนเบียดด้านหน้าได้แต่ว่าเกียร์เขาค่อนข้างที่จะดีเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแบบ ทีมผมยืนไม่ไหวเลยนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราอัดป้อม มัวแต่โม้นะครับผมลืมดูหลังนะ ระวังหลังไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ชายหลายๆคนนะครับโอเคก็ ทีมต่อมาครับผม อุยเกียร์โดนเลยนะครับ เขาน่าจะชอบชากาแหละครับก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะได้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับเพราะว่านี่มันก็วันจันทร์นะครับ มันก็ค่อนข้างอาจจะ ทีมแข็งๆก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่ารู้สึกว่าทีมเก่งๆส่วนใหญ่ตอนนี้มันจะมากองๆกันอยู่ที่ช่วง ลีกทองนะครับผม ช่วงลีกเพชรนี่ก็ตึงมากๆเลยนะครับเอาจริงๆอ่ะแต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยลีกเพชรนะครับผม max 5-6 ตัวเนี่ยก็ไปได้แล้วนะแต่ว่าตอนนี้ max เต็มทีมยังไปแทบไม่ได้นะครับ โอเค ก็ ทีมนี้ก็อาจจะไม่ยากเย็นมากนะเพราะว่าผมมีคุณกินนะครับแต่ว่าไม่เห็นคุณกินเลยนะ โดนสตันอยู่ด้านหลังนะครับโดนชากะนะ เห็น สถานะชากะขึ้นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่ารอบชากะ ผมก็ เล่นมั่งไม่เล่นมั่งนะเพราะตัวมันไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเค ก็อาจจะจำ skill ตัวละครมันไม่ค่อยจะได้นะครับ แต่ว่ามันก็ตึงอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะครับสำหรับตานี้นะ ไหวแล้วนะครับ ไหวแล้วทีมผมมากองๆขนาดนี้ละ ต้องไหวแล้วนะครับ ปล่อยขีปนาวุธไปเลยตุ่ม ตัวลายโดนเพิ่มแร่หรือเปล่านะครับเมื่อกี้เห็นแดงๆนะ ใช่ครับมีเพิ่มแร่จริงด้วย เพิ่มแร่พันนะครับ ผมจะลองดูว่ามันแก้บั๊กหรือยังนะครับ แก้แล้วนะสำหรับบั๊กโคนเพื่อนนะครับ เมื่อกี้โคนติดไมกี้นะครับแต่ว่าแร่ไม่ลดแสดงว่าแก้ไปแล้วนะ โอเคก็ตามนั้นนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับทีมนี้ สำหรับบั๊กโคนเพื่อนก็ทำการแก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครจะใช้ก็ตามทีมแล้วละกันนะครับโอเคก็ในวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะแล้วก็มันมีเว้นกระดานหมุนนะครับบังคับเล่นกิล เลทนะเพราะฉะนั้นก็ไปรับของกิลเลทกันหน่อยละกันนะครับ อุ้ยลืมๆเลยนะครับผม จบอันดับ4กับอันดับ10นะครับโอเคก็ไม่ได้สนใจเกียร์อะไรมากนะ ก็มันก็เป็นเกียร์ฟรีนะไว้ให้ไปตีบวกนะครับผมโอเค อีกกล่องหนึ่งครับได้แร่ม่วงไม่ใช่แร่ม่วงสีเพชรม่วงนะครับ 11,000นะครับโอเครับของกันแบบ รวนๆนะครับ เบนะครับผม ต่อไป ทำอะไรกันต่อดี เว้นกระดานหมุนแล้วกันนะครับ ก็ไปสุ่มเว้นกระดานหมุน นี่นะครับ รับกันเลย โอเค มาดูกันนะครับว่า 5 รอบผมจะได้อะไรกันบ้างนะ เราก็ น่าจะจบคลิปแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำนะครับ อุ้ยกบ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 ดำ ลิ้นพันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าได้ต่อกระชามาก็น่าจะลืมเลยนะอุ้ยกบดำอีกตัวได้ไหมกบเขียวนะครับ ต่อไปครับผมรอบต่อไป ขอเป็นซัลลี่อัลต้าก็ได้นะไอดีนี้ไม่รู้ว่าจะฟาร์มจากดาบขนนกอย่างเดียวมาจาก max 240ได้หรือเปล่านะครับ โอเค เรียบร้อยครับรอบท้าย มีกบกบกบก็จริงนะ แต่เป็นกบเขียวนะครับ โอเค mission น่าจะได้แล้วไหม ยังไม่ได้หรอรางวัลสิ ขาด 5 รอบนะครับ ID นี้ผมไปดูแป๊บหนึ่งนะซัลลี่ผมมีกี่ตัว Ranger ธรรมดาจุติเอ็ก Ranger ว่องไวไม้ครับ ขายทั้งหมด ฮูฮู1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับ หรือว่าอยู่ที่ขั้นสูง ตัวเดียวนะ หรือว่าผมล็อกไว้หรือเปล่า จะเรียงตามระดับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ผมน่าจะล็อกไว้ 21 ตัวนะครับ แล้วก็จะมาตีบวก ใช่ อย่างน้อยมันต้อง max แหละนะครับ โอเค อย่างน้อยก็ไหนก็มาแล้วตีบวกสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ ID ผมเนี่ยสามารถทำ P100 P100 Max นะครับ ได้ น่าจะมีชัวร์ๆละตัวหนึ่งนะครับ เป็นของ collabo ที่แล้วนะ ดันเจียนเมชินะครับผม หรือว่า อะไรอะ collabo อะไรอะสูตรลับตำรับน้ำเจี้ยวนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เดี๋ยวขอนับใหม่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ตัว 17 บวก 5 ใช่ครับทำได้แน่ๆละตัวหนึ่ง แต่ว่าของ collabo คุณกินนะครับ น่าจะเป็น ตัวอะไรไม่รู้แต่เรียกอลิซาเบธออกมาได้ ผมจำชื่อไม่ได้ ไม่ใช่ว่องไวสิไหวพริบครับ ไหวพริบ อันนี้ผมขาดประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 4 2 8 1 8 2 6 8 4 3 2 นะครับ ขาด3 2ตัวทำ P100 Max ได้ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นแซลลี่นั่นเองนะแซลลี่ซึ่งในเดือนนี้ก็อาจจะทำ Max ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ